สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอนกลางคืน วันนี้มาตอน วันนี้ลง ตีสองจ้ะ วันนี้ลงกรีดตอนตีสองจ้ะ ก็บอก โอ้นอนขวางทาง วันนี้อากาศดีเหมือนเดิม บ่มีฝนจ้า บ่มีฝนอากาศเย็นนิดนึง ยางไหลดี ยางไหลดีดีจ้ะมื้อนี้ ก็สิออกหลายอยู่ค่ะ หน้ายางมีแต่ตา ตาสังไงค่ะ หน้าสูง ตาลาย กรีดก็ต้อง ระวัง เนี่ย มันจะมีตาเยอะ